แล้วผมบอกก่อนเลยว่าผมอะเทรดพอร์ตไหนเลขไหนทำไมเราถึงมั่นใจ เรากล้าบอกก่อนว่าเราจะเทรดพอร์ตนี้
อะไรที่ทำให้พี่โบมั่นใจ
ก็เหมือนโรนัลโดมั่นใจว่าตัวเองจะเตะ
อา
ฟุตบอลเข้าประตูได้อะมันไม่ต่างกันเลยเออทำไมผมถึงกล้าพูดว่าผมจะวิ่งได้สองชั่วโมงห้าสิบนะเพราะอะไร
เพราะเรารู้ว่าเรามีวินัย เพราะเรารู้ว่าเราซ้อมถึง
อ่ะ แล้วทำไมคนบางคนไม่กล้าบอกว่าตัวเองจะจบสี่สิบสองอ่ะ
<clears throat> ก็ดูพฤติกรรมอะพี่
ใช่ป่ะ
ซ้อมไม่ถึง
ถูกไหมล่ะถ้าเราซ้อมถึงอ่ะถ้าเรามั่นใจจริงๆเราต้องกล้าดิอันนี้ก็เป็นจุดจุดที่ผมเข้านะครับ
ครับ
อ่ะสังเกตไหมว่าเนี่ยครับผมจะเก็บเนาะเนี่ยครับผมจะเก็บเนี่ยเห็นไหมเก้าร้อย pip เนาะ
ครับ
อันนี้รู้สึกว่าจุดที่เข้าไปตอนเช้าตอนเช้าแหละนะครับเพราะว่าไอ้ที่มันลงมาเนี่ยมันมีข่าวแรงไงตอนเช้าวันจันทร์เราก็
ใช่ครับ บ่าย
ใช่ไหมใช่วันจันทร์ไหม
ครับไอ้ที่เทลงอะวัน วันศุกร์ แต่อันที่ค่อย
อ่ะ
ๆ ไหลขึ้นอะวันจันทร์
ครับหนึ่งนะให้เราจำวันที่ไว้เออวันที่เก้าเดือนเก้าใช่ไหมอ่ะดูนะครับวันที่เก้าเดือนเก้าแล้วมาเทรดอีกทีนะตอนวันไหนหนึ่งครั้งนะมาเทรดอีกทีเนี่ยตอนวันที่สิบเก้ากี่วัน
สิบ วัน
สิบวันนะครับ
ก็อาทิตย์กว่าเลยอะ
วันที่ยี่สิบ
อา วันที่ยี่สิบ
อ่าวันที่สิบเก้าใช่ป่ะยี่สิบโอเคอันนี้ห่างกันหนึ่งวันเมื่อกี้กี่รอบละหนึ่งสอง
ก็ ก็ รอบนี้รอบ สาม
สามนะโอเคผมมาเทรดอีกทีครับวันที่ยี่สิบห้า
ห้า วัน
ห้าวันใช่ป่ะห้าวันเสร็จปั๊บทีเนี้ยผมมาเทรดอีกทีวันที่สามไม้นี้ สองพัน pip แล้วดูให้ดูนะครับว่าแต่ละไม้เนี่ยผมเก็บเท่าไหร่อ่าไม้วันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย pip เห็นไหมแล้วก็ไม้วันที่สามนะครับ สองพัน pip ห่างกันกี่วันยี่สิบห้า
กับวันที่ห้า
มาสาม
ก็ข้ามอาทิตย์ก็เป็นอาทิตย์หนึ่ง ตีไปอาทิตย์หนึ่งตีไปอาทิตย์
อาทิตย์นะอาทิตย์นะสามเสร็จปั๊บเนี่ยมาเข้าตรงนี้นะครับวันที่สิบกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งเหมือนกัน
อาทิตย์หนึ่งนะ
ตอนนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่อาทิตย์หนึ่งอยู่
อาทิตย์หนึ่งนะ
ค่าเฉลี่ยอยู่ที่อาทิตย์หนึ่งอยู่
โอเคแล้วมาที่วันสิบห้าข้ามสัปดาห์นะแล้วก็มาเทรดอีกทีเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่
ทุกจุดเข้าสังเกตดี
วันที่สิบห้ามาที่วันที่ยี่สิบสี่กี่วันสองสัปดาห์เลยนะ
ๆ ก็สอง สัปดาห์ ก็แทบไม่ได้เทรดเลย
ขึ้นมาเด้งหนึ่ง
เทรดกี่ครั้งครับ?
ประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้ง
หกถึงเจ็ด
ขึ้นมาเด้งหนึ่ง
จากล้านไป สอง
มาสองล้าน
สองล้านเอ็ด
คำถามคือแล้วหลักการที่ buy buy sell sell อะพอร์ตอยู่ไหนเอาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมาดูดิเปิดทั้งหมดเนี่ยเปิดให้ดูได้ไหมคำถามคือเฮ้ยแล้วเราจะรีบทำไมอะก็ในเมื่อถ้าเราทำนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งฟังดีๆนะเดี๋ยวคิดคำนวณให้ให้เลยดีกว่ามาที่นี่อ่าโปรแกรมนี้นะคุณ search Google ได้เลยโอเคไหม ที วี เอ็ม Calculator นะครับคุณใส่ลบนะหนึ่งล้าน
ครับ
หนึ่งล้านคุณทำ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งอะ period เนี่ยเจ็ดครั้ง
ครับ
แล้วกดที่ future value นะครับ
ครับ
มันจะขึ้นมาเท่าไหร่สองเด้ง
อืม แล้วทำไมต้องรีบ?
คำถามคือแล้วเราจะรีบเพื่อเราไปอยู่กับความเสี่ยงทำไมอ่ะก็ในเมื่อโบรกเกอร์เนี่ยไม่ว่าเราจะเทรดไปสิบล้านเทรดไปแม่งกี่ร้อยล้านก็แล้วแต่คุณก็ถอนได้เฉพาะตามข้อกำหนดที่โบรกเนี่ยเขาให้ถอนอยู่ดีมีที่ไหนบ้างเขาให้ถอนหมดไปหามาดิไม่มีแล้วที่บอกว่ารวยอะรวยยังไงถึงบอกไงไม่ต้องใช้สมองนะใช้เล็บขบคิดอะยังรู้เลยทีนี้นะดูนะพอพอร์ตผมมาตั้งต้นที่สองล้านแล้วนะครับแผนผมต่อจากนี้นะอ่ะกด reset ใหม่นะคำถามคือ ทำไมผมต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ความเสี่ยง ก็ในเมื่อเราใช้แผนเดิมทำแบบเดิมเลย เทรดครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เห็นจุดเข้าไหม
ครับ
ทำไมบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันแล้วแต่สภาพตลาด อ่ะ period เจ็ดครั้ง เทรดแบบเดิมอะ เจ็ดครั้ง สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง กี่เดือน
สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ประมาณ สอง เดือน
สองเดือน
ครับ
อีกสองเดือนนะ อ่ะ ให้แปดเลย ใส่เลขแปดนะ
ครับ
เนี่ยครับ พอเรากลายเป็น สี่ล้านสอง รีบทำไมอะ แล้วคุณสังเกตไหมครับ ทำไมผมไม่มีคัดเลยอะ
อันนี้คือ point ที่อยากจะถาม เอ่อ ถ้าคนที่ติดตามพี่โบ้เนี่ย คือก็จะเห็นว่าพี่โบ้คัดครั้งเดียวก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมา
โหนานมาแล้ว
แต่พอคัดรอบนั้นไปก็แทบจะไม่คัดเลย
ก็ที่โพสต์ไง บอกว่าคุณจะเห็นผมอะคัดรอบเนี้ยหนักๆครั้งสุดท้ายแล้ว คุณจะไม่เห็นอีกแล้ว เพราะผมจะเทรดน้อยลงไง แล้วผมก็จะเลือกจังหวะที่เป็นจังหวะที่ขวดแล้วแบบ คือไม่มีคัดแล้วอะ
ครับ
เห็นจังหวะนี้ไหม ที่มันเป็น sideway ครับ
เนี่ยทุกคนสังเกตเส้นเนี่ยครับ มันจะมี มันจะเป็นเส้นอยู่นะครับ แล้วก็มันจะมีลูกศรแล้วก็จะมีเส้นอยู่
อืม
เก็บ สองพัน
เก็บ สองพัน pip เห็นเส้นที่ตีไหมครับ
ไซด์เวย์
เป็นกรอบ sideway
ครับ
การตีเส้นเราเล่นกรอบ sideway ที่มันวิ่งทีพันสองพัน pip อะให้เราจินตนาการถึงรถบรรทุกที่มันยูเทิร์นอะเคยเห็นรถบรรทุกยูเทิร์นไหม
ครับ ครับ
รถสิบล้ออะเออเวลามันยูเทิร์นอะเห็นไหมมันจะกวาดใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราจอดรถอยู่ใกล้ๆเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเสียวเลยมันตีวงกว้างไงเคยเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมมันยูเทิร์นมันหักแป๊บเดียวเลย
ครับ ครับ
รู้ไหมว่าทำไมผมถึงไม่ cut
อา นี่ทำไมถึงไม่คัด
เพราะผมอะเล่นจังหวะที่รถบรรทุกอะมันยูเทิร์นไงแล้วมันไม่กลับแล้ว
คืออย่างงี้ ผมให้ทุกคนสังเกตดีๆนะ ไอ้ เจ็ด ออเดอร์ที่ผ่านมา พี่โบ้ไม่มีไม้ sell เลยนะ อ่ะดูดีๆนะ
ไม่มี sell ครับ
ไม่มี sell buy อย่างเดียวนะครับ
buy อย่างเดียวครับเราจะ sell เพื่อไปสวนทำไมก็ในเมื่อเราเทรดแค่เจ็ดครั้งอะ
ครับ
เจ็ดครั้งนะเว้ยพอร์ตเราก็ขึ้นมาเบิ้ลเป็นสองเท่าแล้วอะ
อืม
buy อย่างเดียวเลย
สามารถบอกได้ไหมว่า พี่โบ้คิดยังไงในการเข้า ขอแค่เอาเป็นจังหวะง่าย
อันนี้อันนี้ง่ายสุดแล้วเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้นะ
ๆ ครับ
ที่วิ่งขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
สังเกตไหมว่าเวลาวิ่งเสร็จแล้วมัน sideway sideway เสร็จแล้ว
มันก็วิ่ง
เออวิ่ง
มีสองอย่าง
เนี่ยวิ่งขึ้นมาเสร็จแล้ว sideway sideway เสร็จวิ่งวิ่งเสร็จแล้วมัน sideway ไงเนี่ยเวลาเราเข้าเนี่ยครับเราก็รอรอให้มันลงมาก่อนใช่ปะพอมันลงมาชนแนวรับใช่ไหมเราก็
รับ
buy ขึ้นไปเวลาที่เราจะเก็บใช่ไหมครับเราก็มองทางซ้ายไงเนี่ยมองทางซ้าย
ครับ ครับ
ว่ามันวิ่งได้กี่ pip เนี่ยพันใช่ไหม
ครับ
พันกว่า pip ผมจะเลือก sideway ที่วิ่งเป็นพัน pip เท่านั้น
เดี๋ยวผมขยายความให้นะ ถ้าจากกรอบแนวรับไปแนวต้านเนี่ย มันประมาณ ห้าร้อย จุด พี่โบไม่เล่น
ไม่เล่น